เพื่อนพนักงานร่วมกันเนี่ย หลายคนคือทั้งแผนกนะคะทั้งแผนก
ครับ
แผนกนั้นชื่อว่า แผนกเทคโฮมก็ไปเที่ยวกลางคืนก็มันก็ต้องมีการที่ว่าดื่มดื่มกันนะคะเป็นวันเกิดของหนูเอง ตอนเช้ารู้สึกว่าพนักงานจะมาทำงานสายกันเยอะมากหลายคนมากทุกเช้าเขาจะนั่งมอไซค์
ครับ
มอไซค์รับจ้างเนี่ยค่ะมาทำงาน
อืม ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ด้วยความที่ว่ายังไงอ่ะเขา เขามาในลักษณะไหนไม่รู้อ่ะเขาหล่นท้ายมอไซค์แล้วรถคันหลังวิ่งมาเหยียบอะค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการมิติหลอนคืนพระจันทร์ดับ หลอนทุกองศาสั่นประสาททะลุมิติ วันนี้เป็นรายการพิเศษกับแขกรับเชิญพิเศษ ที่จะมาเล่าเรื่องหลอนๆประสบการณ์จริงให้ท่านได้รับฟังกัน หลังจากที่เราออกอากาศทางเพจกูรูฟิล์มไทยแลนด์ พี่น้องให้การตอบรับกันเป็นอย่างมาก วันนี้ได้แขกรับเชิญพิเศษ จาก แสดงภาพยนตร์ทางช่องเก้า พบกับน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นู๋นาธิดาไทยนะ
ครับผม วันนี้น้องนูนาเดินทางมาทางกูรูฟิล์มไทยแลนด์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อจะนำเรื่องเล่าเกี่ยวกับ
ประสบการณ์จริงนะคะ
ครับผม น้องนูนามีผลงานอะไรต่างๆผ่านมามีอะไรบ้างครับ
ค่ะ
บอกท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็เป็นศิลปินนักร้องนักแสดงอิสระนะคะ แล้วซึ่งตอนนี้ก็ อ่า ซึ่ง ได้ไป ไลฟ์สดเมื่อกี้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็คือว่ารายการเอ่อของช่องกูรูฟิล์มนี่นะนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อ่าซึ่งตอนนี้ก็เล่นละครด้วยนะคะ
อ๋อ ครับผม เออ ได้ข่าวว่าเล่นละคร
ละครอ่าเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพ
ครับผมครับผม
นะคะ ค่ะอ่าละครพื้นบ้าน
ตอนนี้ออกอากาศหรือยังครับ?
ช่วงนี้ยังไม่ได้ออกค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังถ่ายทำอยู่นะคะแล้วก็ถ่ายทำ
ครับผม
teaser ไปด้วย
ครับผมอืม
ค่ะตอนนี้นะคะ อ่าขุนศึกสองนคราตอนศึกเก้าทัพนะคะ
อืม
ทางช่องเก้านะคะก็จะได้ชมเร็วๆนี้นะคะซึ่งเป็นอ่าละครเทิดพระเกียรติให้อ่าสมเด็จท่านพระเทพนะคะซึ่งครบรอบนะคะหกสิบเจ็ดพรรษาค่ะ
ครับผม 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 ปีหน้าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ถูกต้องค่ะ
ปีหกห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ครับผม แล้วก็มีผลงานเพลงอะไรต่าง ๆ ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ในช่วงนี้
อ่าช่วงนี้ก็มีขอพรย่าโม
โอ๊ยเพลงนี้
นะคะก็
<chuckles> ได้ยินครับได้ยินได้ยินครับ
เคยได้ยินไหมคะ
ขอพรย่าโม
<laughs>
ก้มกราบแม่ย่าให้ลูกได้งานอย่าได้ตกอับดลใจให้ในจ้างเขารับจะซื้อมาลัยมาไหว้อีกทีสมดังใจหวังได้เงินกลับบ้านพ่อแม่เปรมปรีผู้สาวอีสานคนนี้ขอบารมียามาคุ้มภัย
อ๋อ
เพราะไหมคะถามจริงๆ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
เพราะมากครับ เพราะมาก เป็น อ่า เป็นการประพันธ์ของใครครับ
ค่ะ ของ
บทเพลง
อ่าอาจารย์นพนันท์ขวัญใจนะคะซึ่งท่านเป็นผู้ประพันธ์เพลงให้นะคะ
โอ้โฮไม่ต้องห่วงครับถ้า ใช่ครับถ้าอาจารย์นพนันท์ครับ เชื่อฝีมือ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็
ช่วงนี้ก็จะออกอัลบั้มใหม่นะคะ
เป็นซิงเกิลใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะเป็นหมอลำออกแนวทางหมอลำแล้วก็เป็นลูกทุ่งเป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะยังหวะโจ๊ะโจ๊ะนะคะ
อื ม ครับอ๋อ
ค่ะ
น้องนูนานี่เป็นคนจังหวัดไหนครับ?
ขอบอกอีสานได้บ่คะ
ได้ครับ ได้ ๆ อืม
<laughs> บุรีรัมย์ค่ะ
เป็นคนบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอพุทไธสงนะคะ
ครับผม
จ้ะ
แล้วก็วันนี้จะมีเรื่องหลอน ๆ ประสบการณ์จริง เป็นเรื่องอะไรครับผม
ใช่ค่ะมัน
ที่จะมานำเสนอ
เพื่อนมาลาค่ะ
อา
เพื่อนมาลาอุ๊ยพูดมาแล้วขนลุกนะคะ
เพื่อนมาลาพูดแล้วขนลุกครับ เพื่อนมาลาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ มัน ป เป็นยังไงครับ เกิดขึ้นเมื่อกี่ปีครับ เรื่องราวนี้?
โอ้โห ขอบอกเล่าได้บ่คะ
ได้ครับ ได้
เรื่องมันเกิดมาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีเนี่ยค่ะ
ครับผม
ตอนนั้นหนูก็เพิ่งเข้ามาเฮ็ดงานในในอ่าในกรุงเทพนะคะในในกรุงเทพประมาณหนูอายุประมาณคือจบจบอ่ามัธยมนะคะแล้วก็เข้ามาเฮ็ดเฮ็ดงานก็มากับหมู่กับพวกกับได้ไปเฮ็ดงานในห้างขอขอไม่ไม่เอ่ยว่าห้างอะไรนะคะ
ครับ ครับผม
ก็คือว่าเป็นคล้ายๆแบบเขาเรียกเขาเอิ้นว่าอ่าแผนก Take Home แบบว่าพวกสินค้าเขาไปขายในห้างจั่งซี้นะ
ครับ
เราก็แต่งตัวตามบริษัทเขาไปไปขายของเป็นพนักงานขายอิหยังจั่งซี้นะ
ครับ
แล้วก็คือว่าได้รู้จักกับอ่าเพื่อนพนักงานร่วมกันเนี่ยหลายคนคือทั้งแผนกนะคะทั้งแผนก
ครับ
แผนกนั้นชื่อว่าแผนก Take Home ใช่ไหมคะอุ๊ยพูดมาแล้วหนูขนลุกอะ
ครับ
คิดถึงเขาอะ
อืม
นานแล้วน่ะจริงๆนะ
ยี่สิบ ปียังอยู่ในความทรงจำอยู่เนาะ
ใช่จำไม่เคยลืมเลยนะคะแล้วเขาเป็นคนที่ว่านิสัยดีมากค่ะ
ครับ
ขนลุกอะพูดมาแล้วอะขนลุกมากเลยอะ
อืม ครับ
ค่ะนี่จะเล่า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 เหตุการณ์ตั้งแต่แรกเลยนะคะ
ครับผม
วันนั้นเป็นวันเกิดของของหนูแล้วสมัยนั้นอ่ามันจะเป็นแบบเป็นผับเมื่อก่อนเขาเรียกเทคนะคนคนบ้านหนูนะเขาเรียกเทคอะ
อืม
ที่ว่าอ่าเวลาเปิดเพลงแดนซ์หรือว่าไงเขาเขาจะมีคู่บ่าวสาวหรือว่าเพื่อนกันออกไปเต้น
ครับ
เขาจะจัดใช่ไหมคะสมัยก่อนนะคะ
ครับ
อ่านั่นแหละก็หนูก็ไปจัดที่นั่นแต่หนูก็ลืมแล้วมันนานแล้วว่าตรงนั้นน่ะชื่อว่าอะไรนะคะสมัยก่อนน่ะชื่ออะไรก็ไม่รู้หนูจำไม่ได้แล้วแต่ตรงนั้นรู้สึกว่าจะดังดังมากในเขตย่านนั้นนะคะก็ไปเที่ยวกลางคืนก็มันก็ต้องมีการที่ว่าดื่มดื่มกันนะคะเป็นวันเกิดของหนูเอง
ครับ ครับ
ค่ะซึ่งเจ้าของบริษัทน่ะเขาเป็นคนจัดให้
อืม
เขาก็หนูก็เชิญพนักงานที่ว่าอยู่ในแผนกเนี่ยค่ะ
เพื่อน ๆ อะเนาะ
เพื่อนๆกันนะคะที่ว่าก็เลยเชิญเชิญไปที่งาน
ครับ อืม
ก็กินรู้สึกว่าจะเมาหนูก็ยังคิดอยู่เลยว่าเออที่เขาจากเราไปเนี่ยเป็นเพราะหนูหรือเปล่าหรือยังไงหนูไม่รู้หรือว่าจะเป็นดวงของเขา
ครับ
ตอนเช้ารู้สึกว่าพนักงานจะมาทำงานสายกันเยอะมากหลายคนมากก็เลยมีความรู้ว่าตัวเองผิดแน่นอนเลยเพราะว่าดื่มกันนะคะ <laughs> ในวันนี้
ครับ
แต่ตัวหนูก็เข้าเข้าตามเวลานะคะว่ากลัวกลัวลูกพี่ด่า
ครับ
เพราะขนาดวันเกิดเขาก็ยังไปจัดให้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วเวลาทำงานเนี่ยก็ต้องทำได้ตอนเช้าก็รีบเข้าแต่ว่าเพื่อนน่ะหลายคนที่ว่าไปทำงานไม่ทันเวลา
อืม
พอเข้าไปเนี่ยก็คือว่าต่างคนก็คือจัดร้านใช่ไหมคะจัดร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยเพื่อนหนูเขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะแต่ว่าคือในในการที่ว่าเราทำงานเราคือเพื่อนกันในในนั้นใช่ไหมคะเขาชื่อมน
ครับ อื ม
ชื่อพี่มน ผู้หญิงคนนี้คือนิสัยดีมาก น่ารัก
ครับ
ค่ะ พูดแล้วก็ขนลุกคิดถึงเขาอะ
ครับ
ค่ะ
ผมสัมผัสได้ครับตรงนี้ <chuckles> รู้สึกว่าจะมีอะไรสักอย่าง
<laughs> ขนลุกอะ แล้วเขาก็
<chuckles> อืม
เอ๊ะทำไมไม่มาสักทีแล้วลูกค้าเขาก็จะมา
อืม
มายืนรอซื้อ ซื้อซื้อกับข้าวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
มายืนรอก็บอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้ามาค่ะเดี๋ยวพนักงานมาแล้วก็บอก
อืม
ลูกค้าเขาก็ยืนยืนรอนะคะ
ครับ
อืมยืนนานมากเลยจนใกล้จะถึงสิบเอ็ดโมงอ่ะห้างเปิดเป็นทางการแล้วก็ยังไม่มาโทรตามก็ไม่รับ
อืม
เอ๊ะชักยังไงแล้วนะเนี่ยมันยังไงวะเนี่ยแล้วคนอื่นเขาก็ทยอยทยอยกันมา
ครับ
ใช่ไหมคะก็
อืม
พอทยอยมาคือว่าเมื่อคืนเป็นยังไงก็แซวกันใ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 นแผนกอะค่ะ
ครับ
ก็แซวกันเป็นยังไงล่ะอ่าไหวไหมหรือยังไงเมื่อคืนเนี่ยอะไรก็แซวกันเพราะว่าเราดื่มกันไงหนุกหนานกัน
อืม ครับ อืม ๆ ๆ
แต่ว่าพี่มนน่ะไม่มาสักทีลูกค้าเขาก็ยืนรอจะซื้อของ
อืม
ก็ไม่มาโทรตามเฮ้ยทำไมไม่รับมาคือต่างคนต่างใจไม่ดีแล้วทีนี้
อืม
ขอเอ่ยเลยนะคะโรงพยาบาลตำรวจสมัยก่อนเขาจะพูดว่าโรงพยาบาลตำรวจ
ครับๆ อืม
ค่ะ
แถว ๆปทุมวัน
ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เลยโทรไปไปแจ้งญาติญาติญาติพี่มนเนี่ย
ครับ
ค่ะไปแจ้งว่าพี่มนอะหล่นรถมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย
โอ๊ยตกใจอ่ะ
โอ๊ย ตายแล้วผม ขนลุก
ขนลุกเลยอ่ะ
ขนลุกครับ ขน น้องมนต์ มนต์ ถ้าจะอยู่ตรงนี้นะ โอ้
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะอาจารย์
โอ้ ใจเย็นครับ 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 เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้
คือ
โอ้ อืม
ขอเล่าต่อเลยแล้วกันนะ
ใจเย็น ครับ ๆ ครับหนูนวด ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ
เจ๊
โอ้อย่าเล่นอย่างงี้นะครับ
ขนลุกเลยอ่ะเนี่ย
อย่า อย่าเล่นกันอย่างงี้นะครับ ผม
โอ้ย
ไม่ไหวนะครับเนี่ย โอ้ย เป็นยังไงต่อครับเอา
โอ้ยขนขนลุกอยู่ค่ะใจไม่ดีเลยอะ
จ้ะๆ ๆ ใจเย็นครับน้อง น้อง มนต์ ใจเย็นนะครับ เอา
ขนลุกมากเลยอ่ะ
ครับ อืม
คือเขาบอกว่า
อืม
หล่น
อืม
คือว่าทุกเช้าเขาจะนั่งมอไซค์
ครับ
มอไซค์รับจ้างเนี่ยค่ะมาทำงาน
อืม ครับ
ใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่ว่ายังไงอ่ะเขาเขามาในลักษณะไหนไม่รู้อ่ะเขาหล่นท้ายมอไซค์แล้วรถคันหลังวิ่งมาเหยียบอะค่ะ
โอ้ พระเจ้า
น่าสงสารเขามากเลยค่ะ
โอ้โฮนะ ทำไมชโชคร้ายอย่างงั้นอะเนาะ
แล้ว โชคร้ายมากเลยอ่ะเขา
โอ้โฮ แล้ว แล้วก่อนหน้านั้นเขา เขามา มาในรูปแบบไหนครับ ที่มาบอก มาลาก่อนหรือยังไง?
อ๋อตอนที่ว่าเขามาลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็คือว่าคือวัยรุ่นนะคะ
ครับๆอืม
คือพวกหนูตอนนั้นน่ะก็คือว่าวัยรุ่นกันก็ชวนกันไปเที่ยวคือวันอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะมีวันหยุดอยู่วันหนึ่ง
อืม อืม
แล้ววันนั้นเป็นวันวันพุธน่าจะเป็นวันพุธ
อืม
ไปเที่ยวนัดกับเพื่อนนั่นแหละ
อืม
ในแผนกเดียวกันแหละไปเที่ยว
ครับ อืม
ไปเที่ยวเธคแต่ทีนี้เปลี่ยนที่ละ เปลี่ยนที่ละไม่ไปที่นั่นแล้ว
จากที่เดิม
ออกจากไม่ไปที่เดิมแล้ว เพราะว่าตอนนั้นไปจัดวันเกิดที่เดิมแล้วมันไม่ดีเพื่อนตาย
ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยเปลี่ยนที่ไปเที่ยวที่อื่น
อืม
ทีนี้ไปเที่ยวแบบผับไอ้นี่เลยแบบ อ่าเขาเรียกอะไรที่ว่าดิ้งดิ้งกันนะคะค่ะแต่มันมันจะไม่มีรำวงเหมือนตรงนั้นแล้ว
อืม เป็นบาร์แล้วนะ
ก็ใช่อ่าเป็นบาร์ค่ะ
ครับ
หนูก็พูดไม่ถนัดเว้าบ่ถนัดอะค่ะ
ครับ ๆ
<laughs> นั่นแหละก็ไปเที่ยวก็กลับมาดึก อย่างเมื่อก่อนนี้บาร์นี้เขาจะปิดโอ้โหกินแบบนั่งกินบางบางที่ก็สว่างได้นะคะ
สว่าง
แต่วันนั้นรู้สึกว่าจะกลับมาประมาณตีสามแล้วเพื่อนเนี่ยก็เพื่อนมีรถนะคะสมัยนั้นอะแล้วก็ไปกับเพื่อน
อืม
แล้วเพื่อนก็ขับรถมาส่ง ส่งส่งแต่ว่ามาส่งหนูคนสุดท้าย
อืม
มาส่งหนูคนสุดท้าย แล้วไอ้ไอ้ไอ้ความที่ว่าเราเราเมาตอนแรกเราไม่กลัว
อืม
ตอนแรกเราไม่กลัวเลย เอ่อขอพูดย้อนหลังทุกครั้งเนี่ย เวลามาเนี่ยพี่มนเนี่ยเขาจะนั่งรถมามาส่งหนูด้วยนะมาส่งหนูที่ที่หนูพักอยู่อะ
ครับ
เมื่อก่อนหนูจะพักอยู่ที่แถวหัวลำโพง
จ้ะ
ตอนนั้นนะเนาะวัยรุ่นเนี่ยเด็กๆ
ครับ
<laughs> กำลังสวีทสวาทเลยกำลังกำลังห่าว
ครับ
ใช่ แล้ววันนั้นน่ะตีสามมาถึงบ้าน ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ตอนที่ว่าลงลงจากรถอ่ะ มันเหมือนคนลุกอ่ะ มันเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างๆก็คือว่าชุดทำงานเหมือน คือชุดทำงานฟอร์มฟอร์มมันจะเป็นสีเสื้อเสื้อออกคล้ายๆเสื้อเชิ้ตลายตรงอย่างนี้ สีขาวใช่ไหมคะ สีขาวแล้วก็ไม่มีลาย แล้วก็กระโปรงสีน้ำเงิน
ครับ
นะคะ ฟอร์มฟอร์มที่ว่าทำงานนะคะแล้วก็รองเท้าคัชชูสีดำ
อืม
นะคะ หนูก็ว่าหนูไม่เมาเท่าไหร่นะ
อืม
เมาแต่แต่ว่าก็คือว่าเหมือนจำความได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ลงมาอุ้ยยังพูดยังขนลุกอยู่เลยเนี่ยจริงๆนะคะเนี่ยขนลุกอยู่เลย
อืม
การที่ลงมาก็เหมือนแบบว่า เหมือนเขายืน ยืนอยู่ข้างๆประตูที่ว่าหนูลงเนี่ยค่ะ
ครับ
คล้ายๆแบบยืนโอ๊ย
เห็นเห็นหน้าเขาเลยใช่ไหมครับ?
ขอโทษนะคะ ใช่มันเหมือนแบบ ยืนเหมือนแบบว่า
เขา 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 เขาร้องไห้หรือว่าเขายังไงครับตอนนั้น
ใช่อ่ะโอ้ยขน ยืนเฉยๆยืนแบบหน้าแบบไม่ยิ้มไม่อะไรเลยนะคะ ผมเขาก็ผมบ๊อบอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
รูปร่างเขาอวบแล้วก็หน้าตาดีนะคะ อืม มันมันมันขนลุกอะมัน มัน
อืม
มันเสียวอะมันกลัว
ครับผม ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร <chuckles> ใจเย็นนะครับค่อยๆ
เออ
ใจเย็นนะครับอืมค่อย
ก็เหมือนแบบว่า
ๆ ใจ
เขาจะมาบอกอะ
เป็นวิจา วิทยาทานนะครับ
ค่ะ
ครับผม
เหมือนเหมือนเขาจะมาบอกว่าเออจะไปแล้วนะหรืออะไรประมาณเนี้ย
อืม
ค่ะแล้วทีนี้เออก็ลาเพื่อนก็ปิดประตูไป
อืม
หมาหอนอะ
โอ้โฮ
หมาคือหมาทำไมต้องมาหอนใช่ในในในซอยนั้นมันมันเป็นซอยแบบมันเป็นซอยเข้าไป
ขนาดในกรุงเทพนี่นะ ข้างหัวลำโพงเหรอครับ?
ไม่ใช่หัวลำโพงคือตรงนั้นเขาเรียกว่าหนูจำไม่ได้หนูขอไม่พูดนะคะคือมันนานแล้วคือว่าจำไม่ได้อะค่ะว่าตรงนั้นแต่ว่าที่รู้ๆอะตรงนั้นมันเขตหัวลำโพงเขาเรียกอะไรสะพานเหลืองหรืออะไรแถวๆทางนู้นนะคะใกล้ๆหัวลำโพงค่ะนั่นแหละแล้วมันก็เป็นซอยลึกด้วยนะตอนนั้นแล้วทีนี้อ่าที่หนูอยู่นั่นก็คือว่ามันจะเป็นสองชั้นมันจะเป็นสองชั้นแล้วหนูก็อยู่ชั้นบนชั้นอยู่อยู่ชั้นบน
ครับๆอืม จ้ะๆอืม อ๋อ อืม
ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นแบบว่าก็คล้ายๆแบบว่าไปไปอยู่บ้านของเอ่อเจ้านายไปอยู่บ้านของเจ้านายแหละแต่ว่าคือหนูพักอยู่ชั้นบนชั้นสองชั้นสองก็หมาหอนแต่หนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรเฮ้ยหมาทำไมหอนอะไรอย่างนี้อ่ะแต่ก็แต่ก็พูดอยู่ทำไมมันหอนวะ
อืม โอ้โฮ มาเออ อืม
แล้วก็มองหนูก็ก้มอย่างเงี้ยก้มแล้วก็เหมือนมีคนยืนอยู่ข้างๆก็เหมือนพี่มนเหมือนเพื่อนที่
หือ ขึ้นมาบนบ้านหรือไง?
ไม่ใช่ตอนที่หนูก้มเวลาหนูก้มอย่างเงี้ยสมมติว่าเรามองข้างล่างอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เหมือนเขายืนอยู่ข้างๆเราอ่ะ
โอ้โฮ เหมือนมาตามเราเลยนะ
อ้าว ใช่ค่ะเหมือนเหมือน
อุ๊ย
นั่นแหละหนูถึงได้ได้คิดไงว่าเฮ้ยกูผิดหรือเปล่าเนี่ยที่ทำให้เขา
ที่เขา วันนั้นน่ะเนาะ
ใช่ที่เขาใช่ค่ะ
โอ้โฮ
นั่นแหละหนูยังคิดอยู่เลยว่าหนูอะผิดหรือเปล่าเขาแบบว่าทำอย่างเงี้ยอ่ะสมมติว่าเราเราจะทำอะไรก็ช่างเงี้ยจะทำอะไรหยิบนู่นหยิบนี่ทำอะไร
ถ้าหัน
ก็เหมือนเขาอยู่ข้างๆเรา
ถ้าหัน ถ้าหันข้างมาแบบนี้ เฮ้ย
แต่ก็ไม่เจอแต่ว่ามันมันเหมือนมันเหมือนเขาตามเราตลอดเลย
แต่มันไม่เหมือนความรู้สึกใช่ไหม? โอ้โฮ
ค่ะ
<chuckles>
เหมือนเขาตามเราตลอดเลยอ่ะพูดมาแล้วขนลุกมากเลยอ่ะ
ครับ อื้อฮือ
แล้วหนูก็เลยเดินขึ้นไป
จ้ะ
เดินขึ้นไปบนบ้านเดินขึ้นไปบนบ้านปุ๊บเอาของวางอะเนาะ
อืม
ก็ขออนุญาตพูดนะคะก็ถอดเสื้อผ้าเตรียมตัวจะเข้าห้องน้ำแต่มันไม่ใช่แล้วหนูก็เดินไปที่ประตูอ่าตรงหน้าต่างพอถ้าถ้ามองลงไปแล้วมันจะเป็นเสาไฟ
ครับ ข้างล่างอะนะ ระหว่างหน้าต่าง
ใช่มองลงไปมันจะมีเสาไฟไงคะเสาไฟข้างล่างใช่ไหมคะข้างถนนอ่าแต่ด้วยอ่าสมมุติว่าตรงนี้เป็นห้อง
อ๋อครับๆอืม จ้ะ
แล้วทีนี้หน้าต่างอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะสมมติว่าหน้าต่างอยู่ตรงนี้อ่าทุกครั้งเนี่ยมองลงไปเนี่ยมันก็ไม่เห็นอะไรหรอกมันก็เห็นแค่เสาไฟอย่างนั้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
แต่เผอิญวันนั้น
แต่บังเอิญวันนั้นนะคะนั่นแหละวันนั้นแหละ หนูก็ถอดผ้าแล้ว
ครับ
จงกระอกเตรียมตัวจะนั่นก็เลยไปยืนยืนดูตรงนั้นยืนเลยมองไปเอ๊ะไม่ได้เมานะโอ้ยขนลุกอะพี่ ขนลุกอะ
ใจเย็นครับ
อืม มองลงไปเห็นนะเห็นจริงๆนะคะอืมเห็นจริงๆเห็นยืนแบบ
เป็นไงครับ เห็น โอ้โฮ เฮ้ย โอ้ย
กลัว
ใจเย็น ครับ ใจเย็น save น้องหน่อยนะครับ save น้องหน่อยนะครับ โอ้ ทีมงานครับ ใจเย็น
เห็นน่ะ
โอ้ ผมก็ใจจะขาดด้วยเลย อืม ไหวไหมครับ
โอ้ย
เขาเขามาลาใช่ไหม
ขนลุก
ตามที่เราดูแล้ว
คิดใช่ค่ะน่าจะมาลาค่ะอุ้ยเนี่ยขนลุกเลยอ่ะ
และ แล้วเขามาตลอดไหมครับในช่วงนั้นน่ะ ที่น้องเห็นอยู่ ที่
สามสี่วันนะคะ
ติด ติด ติด
ใช่ติดติดกันเลยอ่ะมาแล้วก็มายืนอยู่ตรงนั้นตรงที่ว่าหนูลงจากรถ
โอ้โฮ ครับ
ตรงนั้นเหมือน โอ้ย ขนลุกอ่ะ
โอ้โฮ
แล้วยืนอยู่ตรงเสาไฟตรงที่ว่าหนูลงจากรถอ่ะ
ใครไม่
ยืนหนูหนูเห็นแล้วหนูก็เฮ้ยใช่ป่ะ หลบมาอย่างนี้
อืม
มองอีก อ้าวไม่เห็น
ยังอยู่
เฮ้ยมองมองรอบสองไม่เห็นอ้าวมาอีกมองไปเห็น เห็นยืนอยู่แค่นั้นแหละหนู
โอ้
อย่างนี้เลยนั่งฟุบลงเลย ฟุบลงตรงข้างๆหน้าต่างอะค่ะ
โอ้โฮ
นั่นแหละแบบขนลุกมากแล้วหนูก็เลยหนูก็เลยอ่าคือกลัวนะคะหนูก็นำมูตซาอะไรประมาณนี้ค่ะยกมืออะไรเงี้ยเออพี่ไม่ต้องอันนี้นะถ้าหนูทำอะไรผิดหรือว่า
ครับ ๆ ประมาณนี้อะเนาะ โอ้ ครับ
ยังไงก็คือว่าคือ บอกเขาอะค่ะว่าไม่ต้องมา เออเป็นห่วงนะอะไรเพื่อนฝูงอะไรประมาณเนี้ยแล้วหนูก็ถ้าหนูทำอะไรผิดพี่ก็อย่ามาถือสาหนูนะอะไรเงี้ยให้ไปกันอะไรประมาณเนี้ย
อืม ครับ โอ้
ค่ะหนูก็โอ้โห
ครับผม
หนูแบบ
โอ้โฮ
เกือบเป็นลมอ่ะวันนั้นน่ะ แล้ววันนั้นหนูไม่อาบน้ำเลย <laughs> นี่คือเรื่องจริง
ครับผม โอ้โฮ
<laughs> กลัวมากอ่ะ
นี่แหละครับเป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงจากน้องหนูนาเลยนะครับโอ้โฮ
อืม ค่ะ ใช่
แล้วหลังจากนั้นได้ไปทำบุญให้น้องเขาไหมครับ ให้พี่มนต์
ทำค่ะพอพอพอถึงวันหยุดพอถึงวันหยุดใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
อ่าตอนเช้า
ครับ
หนูก็พูดโทรบอกคนนู้นคนนี้ไปที่ทำงานก็พูดให้ฟังหมดเลย
อื้อฮือ ครับผม
แล้วทั้งแผนกพากันขนลุกแบบนั่นเลยก็เลยนัดกัน นัดกันไปทำบุญ
ครับ
ค่ะทำบุญใส่บาตรแล้วก็ นั่นแหละถวายสังฆทานแล้วก็ให้เขาไป
ครับผม นี่คือเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงน้องหนูนานะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ วันนี้
ค่ะ
ขนลุกขนพองครับตอนนี้
เห็น
ขนาดผมสัมผัสได้นะครับว่ามีเหมือนกับมี
เห็นแบบ เห็นตามตาเลย
เหมือนกับอะไรสักอย่างนะ ต้องขอบคุณมาก ๆ ครับน้องหนูนาที่มาให้ประสบ
ค่ะ
มาเล่าเรื่องประสบการณ์จริงให้พี่น้องทางอยู่ทางบ้านให้รับ รับชมรับฟังกัน
ค่ะ
นี่คือประสบการณ์ที่หลาย ๆ คนนะครับได้เจอกับตัวจริงแล้วบอก เฮ้ย มันจริง มันใช่ นะครับ ใครที่มีเรื่องเล่าหลอน ๆ นะครับ ที่อยากจะส่งมาทางใต้คอมเมนต์นะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ทางเพจ GURUFILM_Thailand นะครับ อยากจะเล่าเรื่องประสบการณ์ที่หลอนๆ และเป็นมิติซ้อนมิติอยู่นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้องหนูนามากๆนะครับที่มา
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
เล่าประสบการณ์จริงนะครับ ให้ฟังไปแล้วครับวันนี้ขอให้ทุกท่าน
ค่ะ
นอนหลับฝันดี วันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ